ถ้าอยู่ดีคุณขายส้มตำไก่ย่างหรือว่าอาหารตามสั่งอยู่ดีๆเนี่ยคุณถูกส่งโนติสมาบอกนะเฮ้ยจะฟ้องร้อยกว่าล้านนะเพราะชื่อร้านอาหารของคุณเนี่ยมันดันไปซ้ำกับชื่อที่เขาไปจด trademark ไว้คือเครื่องหมายการค้าเนี่ย คุณคิดว่ามันแฟร์หรือมันยุติธรรมกับคุณไหม ดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าคำว่าส้มตำไก่ย่างคำว่าอาหารตามสั่งหรือคำว่าผัดกะเพราหมูสับหรืออะไรก็ตามแต่คำพวกเนี้ย มันคือคำประเภทไหนคำตอบคือ มันเป็นภาษาปากหรือใช้คำว่าคำสามัญใครๆก็พูดได้ใครก็สามารถที่เอามาใช้ได้เพราะเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีการเฉพาะเจาะจงหรือไม่ได้เป็นการบ่งเฉพาะลงไปเลยว่าเฮ้ยไอ้คำนี้มันเอามาจากไอ้ไอ้ไอ้คนนั้นเขาคิดขึ้นมานะมันไม่ได้คำที่ถูกคิด ไอ้คำที่ถูกคิดอย่างเช่นเงี้ยทรงลงกุมกี่เก้ ให้เรียกซ้ำไม่ได้แล้วนะคำนี้ <laughs> ทรงลงเออได้ ทรงเรื่องกุมกิ่งเก้อย่างเงี้ยถ้าอยู่ดีๆมีแบรนด์นี้โป้งขึ้นมาเงี้ยแล้วคุณไปร้านอาหารทรงเรื่องกุมกิ่งเก๊ทั้งที่เขาจด trademark ไว้ก่อนคุณแล้วแล้วคุณเอาไปใช้อย่างเงี้ยไอ้คำนี้เขาประดิษฐ์ขึ้นมา คุณไปใช้ซ้ำนี่คือเรียบร้อยเลยเขามีสิทธิในการยื่นฟ้องได้ ดังนั้นพระราชบัญญัติเกี่ยวข้องกับเรื่องของ trademark เครื่องหมายการค้าเนี่ย มาตราหกมาตราเจ็ดหรือมาตราสิบเจ็ดหรือที่ใช้กันบ่อยสิบเจ็ดอนุหนึ่งเนี่ย ถ้าหากว่าคุณหรือว่าใครก็ตามแต่เนี่ยต้องการเอาชื่อสามัญไปจดเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณต้องยอมรับให้ได้ว่าไอ้คำเช่นส้มตำไก่ย่างคำพวกนี้มันเป็นคำสามัญคุณต้องสละคำพวกนี้ ไม่ได้เป็นผู้ที่ใช้อยู่คนเดียวแต่คนอื่นสามารถใช้ได้ด้วย ดังนั้นการที่คุณเปิดร้านส้มตำไก่ย่างคุณเปิดร้านอาหารตามสั่งแล้วคุณเอาไปเขียนเป็นชื่อป้ายร้านคุณเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิในการที่ไปยื่นฟ้องคุณได้เพราะนายทะเบียนที่เขารับจดผู้ที่มาจดทะเบียนเนี่ยเขาจะต้องแจ้งเรื่องนี้ตามมาตราสิบเจ็ดอนุหนึ่งไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้คำพวกนี้ คุณไม่ได้เป็นผู้ครอบครองเพียงคนเดียวนะคุณต้องเข้าใจตรงความหมายตรงนี้ก่อนเมื่อทุกคนมีสิทธิ์ใช้ได้ นั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้ได้เลย ไอ้คำว่าส้มตำไก่ย่างไอ้คำว่าอาหารตามสั่งในกรณีที่คุณทำเป็นอาหารอย่างเงี้ยนะแต่นี้มันมีทริคอีกอย่างหนึ่งคือในกรณีที่ คำพวกนี้มันจะเป็นคำสามัญในกรณีที่คุณทำเกี่ยวกับโหมดหรือเป็นแคตตาล็อกของเนี้ยคือประเภทเดียวกันเช่นอาหารส้มตำไก่ย่างเนี่ยรู้ว่าเป็นอาหาร แต่ถ้าวันดีคืนดีเนี่ยคนอยากใช้คำว่าส้มตำไก่ย่าง แล้วเขาไปทำเกี่ยวกับ product เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำมันเครื่อง เขาเอาไปจดเป็น trademark เป็นว่าส้มตำไก่ย่างอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นคำบ่งเฉพาะนะ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ คุณทำน้ำมันเครื่องแล้วคุณไปตั้งชื่อแบบเป็นส้มตำไก่ย่างอย่างเงี้ย ถือว่าคุณไปทับกับเขานะเขามีสิทธิในการที่จะส่งโนติสแล้วบอกคุณได้นะว่าเฮ้ยไอ้นี่มันถือว่าเป็นบ่งเพราะเพราะอะไรเพราะมันเอาคำว่าส้มตำไก่ย่างเนี่ยไปแปะในคนละประเภทเลยแต่นี่มันถือว่าเป็นการบ่งเฉพาะแบบชัดเจนแล้วไอ้ไอ้บริษัทนี้ธุรกิจนี้นี่มันพิสดารมันเอาคำว่าส้มตำไก่ย่างไปแปะใน ไปแปะในอะไรไปแปะใน product ที่มันเป็นเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นอีกทริคหนึ่ง หรืออย่างเช่นยา ยาอะไร ยาพาราเซตามอลเงี้ย ถ้าเกิดไปใช้เงี้ยเขาเขาก็เป็นคำสามัญทุกคนก็ใช้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปแบบ ไปติดในรองเท้าพาราเซตอย่างเงี้ย มันก็ถือเป็นคำบ่งเฉพาะแหละ มันก็เป็นความพิสดารอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะ